ป้าป้อมได้เนื้อวัวสับมาทีไรเนี่ย คิดอะไรไม่ออก ก็กลายมาเป็นกะเพราเนื้อสับทุกที แต่วันนี้ ป้าป้อมมีทางเลือกใหม่ค่ะ ครัวชั้นสูง จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
High Zone Kitchen.
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับเนี่ยนะคะ เป็นอาหารจานเดียว ซึ่งป้าป้อมเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นสัญชาติอะไร เนื่องจากเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เหมารวมๆว่าเริ่มมาจากจีนก่อน แต่จะราดหน้าแบบธรรมดา ก็ดูไม่เร้าใจ เพราะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเบื่อแล้ว เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับเนี่ย ในบ้านเราป้าป้อมเห็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกเป็นแบบที่มีน้ำราดผัดกับหัวหอมใหญ่และใส่มะเขือเทศด้วย อย่างที่สองหน้าเนื้อสับจะค่อนข้างแห้งและใส่ผงกะหรี่ วันนี้เราจะมาเลือกทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับแบบแห้งกัน ซึ่งป้าป้อมเนี่ย จำมาจากคุณพ่อ ตอนเล็กๆ เชื่อไหมคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับตำรับเนี้ย พ่อเป็นคนทำให้เรากิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับก็ต้องมีเนื้อสับสิคะ สมัยป้าป้อมเด็กๆนะ เขาไม่เรียกกันหรอกหมูบดเนื้อบดน่ะ เขาจะเรียกเนื้อสับ หมูสับ ไก่สับ ใช้คำว่าสับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราสับด้วยมีดอีโต้จริงๆ ไม่มีการใช้เครื่องบดค่ะ เนื้อสับที่ดีควรจะมีอัตราส่วนของเนื้อและไขมันคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเนื้อแดง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเนื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะอร่อยพอดีพอดีค่ะ เนื้อที่แห้งไปนะ ก็ด้างฝืดคอค่ะ ในวิธีของป้าป้อม ป้าป้อมจะสอนให้ปรุงรสในเนื้อสัตว์ที่ดิบไปเลย เพราะไม่งั้นผัดไปเติมไปผัดไปเติมไป มันลำบากค่ะ อย่างแรกป้าป้อมใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ ป้าป้อมใส่ซอสถั่วเหลืองปรุงรสค่ะ จากนั้นคือซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนซีอิ๊วดำ ป้าป้อมจะใส่แค่นิดเดียว เพื่อให้เกิดสีในเนื้อเท่านั้นค่ะ ป้าป้อมแต่งรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เค็มของเราจะได้อร่อยขึ้น และ สิ่งสำคัญสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับของป้าป้อมก็คือผงกะหรี่ค่ะ ถ้าเป็นยี่ห้อที่ขายทั่วๆไป เราต้องลองดมก่อนนะคะ เพราะถ้ากลิ่นอ่อนๆเราใส่มากเกินไป มันจะขมโดยที่ไม่หอมเลยค่ะ แต่ป้าป้อมแนะนำนะ ผงกะหรี่หอมๆเนี่ย หาซื้อได้ในตลาดที่มีพวกมุสลิมเดินกันเยอะ ผงกะหรี่เขาเด็ดมากค่ะ หอมฉุยเลยโดยไม่ต้องใส่มาก และพริกไทยป่นค่ะ เครื่องปรุงรสลงไปแล้ว เคล็ดลับเดิมของป้าป้อมเลยค่ะ ป้าป้อมใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยหนึ่ง นอกจากไขมันของเนื้อแล้ว เรายังมีน้ำที่จะช่วยให้เนื้อดูดเข้าไป เนื้อวัวของเราจะนุ่มขึ้นไปอีกค่ะ เห็นป้าป้อมทำเยอะๆแบบนี้นะคะ คงสงสัยละสิ ว่าทำไมอยู่คนเดียวกินจุจัง เปล่าหรอกค่ะ ป้าป้อมทำเสร็จแล้วต้องส่งไปให้ลูกๆด้วย ไม่ใช่แค่ลูกนะคะ เพื่อนลูกอีกค่ะ เพราะว่าป้าป้อมเคยทำเลี้ยง เท่าไหร่เท่ากันค่ะ หมดเกลี้ยงทุกที หืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราหมักเขาทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ดูดน้ำดูดซอสเข้าไป ระหว่างนี้เราจะมาเตรียมส่วนประกอบอื่นค่ะ ซึ่งไม่ยากเลย นั่นก็คือผักสด ผักกาดหอมธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ หรือใครจะเลือกเป็นผักสลัด เช่น green oak red oak เอาที่ชอบเลยค่ะ แต่ต้นตำรับเดิม คนไทยกินแค่ผักกาดหอม ป้าป้อมจะแค่ฉีกให้เขาเป็นชิ้นพอดีคำเท่านั้นเองค่ะ ผักที่เราจะหั่นต่อไปนะคะ เราจะใช้โรยหน้าก็คือ ขึ้นช่ายนั่นเองค่ะ สำหรับขึ้นช่ายนะคะ ในวันนี้ป้าป้อมจะเลือกใช้แต่ก้านไม่ใช้ใบค่ะ เห็นป้าป้อมเด็ดใบอย่างนี้เนี่ย ป้าป้อมไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวป้าป้อมจะเอาไปต้มซุปก็ได้ เอาไปผัดกับเนื้อปูเนื้อปลา โอ้โห ทำได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ เวลาเราทำอาหารนะคะ เราใช้ให้มันคุ้มค่า อย่าทิ้งทิ้งขว้างขว้างค่ะ เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เครื่องที่เราจะใช้ผัดร่วมกันมีอีกสองอย่างค่ะ นั่นคือ กระเทียมสับ กระเทียมสับในวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้กระเทียมจีนคือกระเทียมที่กลีบใหญ่ๆ เพราะว่าป้าป้อมไม่เน้นกลิ่นรสกระเทียมไทยแบบอาหารไทยแท้ๆ เราใช้กระเทียมจีนได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย นั่นก็คือตั้งฉ่ายค่ะ สมัยก่อนเนี่ยกระปุกตั้งฉ่ายจะเป็นกระปุกอ้วนๆกลมๆ สมัยป้าป้อมเด็กๆเนี่ยมีคนล้อว่าอ้วนเหมือนกระปุกตั้งฉ่าย นั่นคือกระปุกกลมๆนั่นเองค่ะ ตั้งฉ่ายที่มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาทำอย่างไร เรานำส่วนที่จะใช้ล้างน้ำสักหนึ่งครั้งก่อน เพื่อล้างเศษฝุ่นใดๆออกก็ตามค่ะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ เรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะที่ไฟแรงเลยค่ะ แล้วป้าป้อมก็จะ ใส่ น้ำมันพืชลงไปค่ะ กระทะของป้าป้อมร้อนได้ที่แล้วนะคะ ป้าป้อมใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมหอมแล้ว ไม่ต้องรอจนไหม้นะคะ ใส่เนื้อตามลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ตอนเราหมักเนื้อแค่เอารสชาติพื้นฐานค่ะ ตอนนี้เราต้องมาดูว่า เนื้อของเรารสชาติเป็นอย่างไร สีเป็นอย่างไร ตอนนี้ป้าป้อมขอเร่งสีด้วยการใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มลงไปอีกหน่อยนึง ขอเพิ่มกลิ่นของผงกะหรี่อีกนิดนึงค่ะ แต่เค็มอย่าเพิ่งปรุงมากนะคะเพราะว่าเราจะใส่ตั้งฉ่ายลงไปค่ะ ผัดเนื้อสับเนี่ยนะคะ รสชาติต้องเข้มข้นค่ะ เพราะว่า เราจะไปเจอเส้นอีก แล้วหน้าของเราก็แห้งสักขนาดนี้ เราต้องปรุงให้เข้มข้นเข้าไว้ค่ะ ตบท้ายด้วยพริกไทยป่นอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบรับประทานขึ้นช่ายสดๆสามารถผัดลงไปตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ป้าป้อมอ่ะชอบสดๆหอมๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เนื้อสัตว์เยอะแยะแบบนี้นะคะ ใครไม่มีลูกช่างกินอย่างป้าป้อม ผัดเยอะอย่างนี้ก็ไม่เสียหลายค่ะ มันสมเป็นอาหารที่จะเก็บไว้กินในคอนโด หิวเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาแค่ผัดเส้นก็กินได้แล้ว สำหรับการผัดเส้นนะคะป้าป้อมจะใช้กระทะใบค่อนข้างเล็ก เพราะป้าป้อมชอบผัดทีละจานทีละจาน ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้เลยค่ะ ไม่ต้องมากนักนะคะ ส่วนคำว่าทีละชามของป้าป้อมเนี่ย สมมุติว่าป้าป้อมจะรับประทานเส้นแค่นี้ ป้าป้อมเอามาใส่จานก่อน และคลุกด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ จำไว้นะคะซีอิ๊วขาวไม่ใช่ซีอิ๊วดำ คนชอบเข้าใจว่าผัดเส้นต้องใช้ซีอิ๊วดำ ป้าป้อมใช้ซีอิ๊วขาวคลุกเส้นให้เส้นเขามีรสชาติ ไม่อย่างนั้นเส้นจะจืดไปค่ะ หรือสมัยนี้มีมากกว่าซีอิ๊วขาว นั่นก็คือซอสปรุงรสสำหรับผัด อันนี้ก็ใช้คลุกเส้นได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราคลุกเส้นเสร็จนะคะ ให้แน่ใจนะคะว่ากระทะร้อน แล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ ป้าป้อมจะไม่ใช้ตะหลิวหรือช้อนอะไรเลย ป้าป้อมเคยมีลูกน้องทำงานครัวจีน วิธีนี้เขาเรียกว่าร่อนเส้นค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ร่อน เขาจะไหม้เป็นกระจุกกระจุก ตอนนี้การร่อนทำให้ความเกรียมกระจายไปทั่วค่ะ สำหรับเตาไฟฟ้านะคะ ก็ยกขึ้นบ้าง วางให้เขาโดนไฟบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้มีเปลวแบบเตาแก๊ส เราควรจะลงไปให้เขาโดนไฟบ้างค่ะ ไม่งั้นกระทะจะเสียความร้อนนะคะ และเมื่อเดาใจว่าเกรียมได้ที่แล้ว เราก็จะกลับค่ะ ได้ความเกรียมตามที่ป้าป้อมต้องการ แต่ไม่ได้ทอดกรอบ อย่างนี้เขาเรียกว่าเกรียมนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างเดียวกันกับอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ เกรียมได้ที่ทั้งสองด้านแล้ว เรามาจัดจานกินกันเลยค่ะ เราเริ่มด้วยผักสดนะคะ จริงๆแล้วป้าป้อมบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับเนี่ย ทีแรกก็ไม่นึกว่าจะกินผักสดได้มากขนาดนี้ค่ะ แต่กินแล้วมันเข้ากันดีมากเลย อย่าลืมนะคะ ผักสลัดอะไรก็ได้อย่างที่เราชอบเลือกเลยค่ะในสูตรของป้าป้อมนะคะ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับนี่นวลเนียน ป้าป้อมใส่ไข่ดิบ แต่ที่สำคัญนะคะ ป้าป้อมขอให้เลือกไข่ที่เป็นไข่ออร์แกนิกค่ะ เพราะเราจะกินดิบ และอย่างสุดท้ายนะคะ เราโรยด้วยก้านขึ้นช่ายซอย ที่เราซอยไว้เมื่อกี้นี้ไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับแบบใส่ผงกะหรี่และผัดแห้ง ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ป้าป้อมจะกินคู่กันกับน้ำส้มพริกเหลืองตำค่ะ นี่แหละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับฉบับครัวชั้นสูง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบรับประทานเนื้อสับค่ะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ